สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ากลับมาพบกันในช่อง sabena party
สบีนาปาร์ตี้
มื้อนี้นะคะเราเฮากะสิมากิน
เฮา
บักม่วงบ่ายโบกนะจ๊ะก็เป็นบักม่วงบ่ายโบกเนี่ยจ้ะบักม่วงน้อยบ่ายโบกนะจ๊ะนี่ก็คือบ่แม่นเน่าเด้อจ้ะเป็นมันฉ่ำเด้อจ้ะนี่สิเป็น
บักม่วงใบโบก มันลาย
มันเป็นอันนี้จะเป็นเมล็ดมันนะจ๊ะ มื้อนี้เฮาก็มาแปลกนะจ๊ะเพราะว่ามาเว้าภาษาอีสานนะไผเว้าไผฟังบ่เข้าใจก็สิ
สลัด
มีคำแปลอยู่ตรงข้างล่างเด้อจ้ะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ แมลงวันหลายหลายเด้ทุกคน
สร้างของแซ่บ
ทุกคน เฮาเป็นคนอีสานนะจ๊ะเฮาจะมาเข้ากับในธีมบักม่วงน้อยบ่ายโบกนะจ๊ะก็เลยเว้าภาษาอีสานนะจ๊ะ
มันแบบ
เราจะ เราสิมาเริ่มกินกันเลยนะจ๊ะมา อันนี้เป็นในมันเด้อจ้ะ ที่มันอยู่ในอันเนี้ย
เดี๋ยวขอกินในก่อนเด้อในสิแซ่บนะ มากินเลย โอ้ยมันสิเหี่ยมเราเป็นหยังดอก
จับเลยเฮาล้างมือแล้ว
ลืมไปว่าเฮาล้างมือแล้ว
นี่จ้ะอันนี้ก็สิเป็น ข้าวเหนียวเด้อจ้ะแบบ
บักม่วง
บ่ายก็คือบาดบักม่วงแล้วแม่นบ่บาดจุกมันนี่จุกจั่งซี้ทุกคนแมลงวันหลายอีหลีจ้ะ แล้วเราก็เอาดึงออกมามันสิเป็นในบักม่วงเราก็ปั้นข้าวเหนียวยั
โอ้ยแมงวันหลายจริง
ดข้าวเหนียวใส่อันโบกบักม่วงเด้อจ้ะนี่
บักม่วงใบโบก
ก็ เดี๋ยวเราสิมารีวิวการกินอันนี้เลยนะจ๊ะแล้วเราสิมากินเลยเด้อจ้ะ
อร่อย
ฉ่ำมากเลยนะจ๊ะ
What?
พูดอะไรเนี่ย ทุกคนเราหลงพูดไทย เอาใหม่ 5 4 3 2 ซ้ำ ฉ่ำ มันมีความแบบเป็นน้ำเป็นแบบช่ำๆนะจ๊ะ ช่ำๆ
<laughs> เว้าบ่ค่อยเป็นเนาะ แต่ว่า อร่อย
บักม่วงมันหวานเข้ากับ เนื้อข้าวเหนียว
เอาน้ำเอาน้ำ
ก็สิมีความเปรี้ยวๆหน่อย
เอาด้านหน้าเลยเนาะ ฮะ เอาอะไร เปรี้ยวๆนิดนึง
เฮาสิเฮ็ดกินให้มันเบิดเด้อจ้ะ
เราเป็นคนกินให้มันเบิด
เบิดแล้ว เดี๋ยวสิมากิน
เอาไว้ตรงนี้
ในมันเด้อจ้ะ ในบักม่วง ไล่มาไล่มันเนี่ย
กินเยอะ
หน่วยนี้ส้ม แมลงวันหลายแฮงจ้าทุกคน ขอโทษนำเด้อจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดคลิปเป็นเว้าอีสานเนาะจ้า โบกที่สองจ้า ตามมายั่วๆ เลยจ้า
กินหลายค่ะ มันเหมือนกับว่ามีอันอื่นมาด้วยนะ
เดี๋ยวเล็ม เดี๋ยวเฮาเอาทิ้งเด้อจ้ะ เฮาเฮ็ดห้าโบกจ้า บ่เฮ็ดหลายเด้อจ้า
เฮ็ดหลายมันกินบ่เบิด แมงวันหลายแฮง
มาจ้า ในจ้ะ
เอาในอีกจ้ะ เฮากินเก่งแฮง น้ำย่อย มันแบบนัวๆ ไหมพี่เตี้ย เค็มๆ นิดนึงอะ
เค็มขี้มือ
Yeah.
ผู้ละอันเด้อเนี่ย
หมดแล้วฮะ ขอน้ำนะ
เบิดแล้วจ้า
เจ็บปากกัน อร่อย อิ่มแปะเลย
อิ่มแฮงพี่น้อง
มา
สำหรับคลิปนี้เด้อจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อจ้า บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า